มีชาวต่างชาติหลายๆคนเขาก็ได้รู้ในเรื่องนี้แล้ว ส่วนคนไทยบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ เพราะว่ายังไม่เคยไปเขมร มันก็เป็นเรื่องที่เราพอจะรู้ๆกันอยู่แล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำอะไรต่างๆในเขมรนี่ถือว่าขาดแคลนอย่างมาก ระดับนี้เกือบจะเป็นระดับเดียวกับในอินเดียเลยครับ เพราะว่าในเขมรนะเขามีการประกาศแบบปลอดการถ่ายในที่สาธารณะ อันนี้เป็นนโยบายที่ต้องจัดตั้งขึ้นมาอย่างเร่งด่วน เนื่องจากการนั่นแหละฉี่การอะไรอย่างอื่นนะตามที่สาธารณะนี่คือมันมั่วมาก แม้แต่ในสถานที่สำคัญอย่างโบราณสถานของเขา หรือโบราณสถานของเราที่ไปอยู่กับเขาแล้ว อย่างวันจันทร์ที่ 22 ตุลาปีนี้แหละล่าสุดเลย ทาง UCA เขารายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มา ก็คือสถานการณ์ที่มาสะท้อนถึงช่องว่างระหว่างคำประกาศของรัฐบาลเขมร เขาประกาศออกมาเองแล้วคือมันได้ผลจริงไหม เขาก็มองดู เพราะว่าก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาไปเที่ยวเขมร แล้วเขาก็ไปเจอกับกองอะไรหลายๆอย่างที่มันน่าเกลียดน่ากลัวสำหรับเขา แล้วเขาก็เอากลับไปเล่าให้คนที่บ้านฟัง หลายๆประเทศเขาก็เฮ้ยรัฐบาลทำอะไรหน่อยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้การขับถ่ายไปทั่วแบบนี้มันดูแย่มากเลยนะ และนั่นแหละทางฮุนเขาก็เลยมีนโยบายบอกว่าประเทศเราจะต้องปลอดการถ่ายในที่สาธารณะ ปลอดการขับถ่ายพอประกาศไปแล้วแล้วเขามาดูความจริงอีกทีนึงมันช่วยได้ตรงไหนวะเนี่ยมันเหมือนเดิมเลยเพราะว่าในความเป็นจริงก็คือกลิ่นเหม็นจากกลิ่นฉี่นะแล้วก็กลิ่นอึอะไรอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่คนที่เขาอยู่ในเขมรเองนั่นแหละต้องเจออยู่ทุกวันโดยเฉพาะในตรอกซอกซอยในตลาดแล้วก็พื้นที่ที่เป็นชุมชนแออัดโอ้โหถ้าตลาดยังมีกลิ่นแบบนี้นี่คือไม่ไหวแล้วนะ เขาบอกว่าปัญหานี้ไม่เพียงที่มันจะสะท้อนถึงความล้มเหลวด้านโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้น แต่มันยังเผยให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำและก็ขาดการให้ความสำคัญต่อสุขอนามัยในเขมร แล้วดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้ล่ะมันจะฝังรากในสังคมเขมรมานานแล้วก็คือ การที่อยากจะปล่อยตรงไหนก็ได้ อาจจะมีเพื่อนๆบางคนได้เห็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ของเขมรก็ไปฉี่ใส่กำแพงปราสาทของเขา เขาก็ทำกันได้ไม่รู้สึกอะไรเลย และยิ่งหลังจากที่ทางฮุนเขาประกาศว่าเราปลอดการถ่ายในที่สาธารณะแล้วด้วย ใช้เวลามาเป็น10 ปีเลยนะในการทำเรื่องนี้โอ้โหต้องใช้เวลาทำนานขนาดนั้นเลยกว่าจะจัดการกับ ลักษณะนิสัยดั้งเดิมได้แต่ดูเหมือนจะไม่ได้เพราะว่าเขาก็ยังเห็นกันอยู่ ในขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเขายังเดินดมกลิ่นฉี่แล้วก็มองดูอะไรที่มันน่ากลัวอยู่นั้นน่ะ มีข่าวของเขมรออกมาฉลองมีการตัดริบบิ้นแล้วก็มีคำพูดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะบอกว่าสุขาภิบาลของเขมรเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว ยุคใหม่โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าระหว่างที่เดินเข้าไปประกาศอะไรเนี่ยมีกลิ่นอะไรบ้างแต่ทีนี้พอประกาศมันก็มีข่าวใช่ไหมพอมีข่าวนักท่องเที่ยวก็เฮ้ยเขมรสะอาดแล้วเขมรไม่มีการแบบ ขับถ่ายกันตามในที่สาธารณะแล้วไปเที่ยวดีกว่า พอไปถึงหายใจเข้าเต็มปอดแทบจะสลบ ถนนบางสายในกรุงพนมเปญนี่คือตัวเมืองเลยนะก็ยังมีกลิ่นฉี่แบบฉุนเฉียวรุนแรงมากโดยเฉพาะบริเวณใกล้ตลาดกลางคืนตามป้ายรถเมล์แล้วก็หลังอาคารพาณิชย์ทั่วไป มีประชาชนในเขมรเองนะจำนวนมากเขาบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า ไม่รู้จะไปเข้าห้องน้ำที่ไหนเพราะว่าไม่มีห้องน้ำสาธารณะให้ใช้ ทีนี้มันก็น่าสงสัยถ้าอย่างในประเทศไทยสมมติตรงนั้นมันไม่มีห้องน้ำสาธารณะเลยใช่ไหมอ่ะบ้านใครก็ได้ใกล้ๆนั้นอ่ะขอเขาหน่อยเขาก็ไม่ใจร้ายหรอกใช่ไหมแต่ว่าในเขมรนี้เป็นยังไงทำไมถึงเข้าไม่ได้ คนที่ทำงานกลางแจ้งยามเฝ้าอาคารหรือพวกพนักงานก่อสร้างพวกนี้แหละหลักๆเลย เขาน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปใช้ห้องน้ำของอาคารที่เขาเฝ้าอยู่ด้วยซ้ำนะ ทำงานที่นั่นแต่ห้ามใช้ห้องน้ำของที่นั่น มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นยามในย่านตึกรัฐบาลนั่นแหละเขาก็บอกกับนักข่าวเขาบอกว่า พวกเราน่ะถูกห้ามไม่ให้ใช้ห้องน้ำในอาคารเพราะว่าเจ้าของไม่อนุญาตแล้วเราจะทำยังไงได้ล่ะนอกจากจะออกไปปล่อยข้างนอกแบบนั้น สำนักข่าว UCA News ผมลืมบอกอันนี้เห็นไหมที่เป็นตารางกราฟแท่งก็ผมลองทำดูเป็นเกี่ยวกับว่าประชากรในแต่ละประเทศที่ผมเอามาลงเนี่ยตั้งแต่ปี 1950 จนถึงปัจจุบันนี้เลยประเทศไหนมีประชากรเท่าไหร่แล้วบ้างเอามาดูแบบว่าไม่ให้มันเป็นภาพนิ่งเกินไป เขมรกับลาวนี่เฉียดกันเลยเห็นไหมแล้วก็ดูเหมือนจะมีช่วงหนึ่งที่เขมรประชากรไม่ค่อยจะเพิ่มส่วนเวียดนามก็พุ่งสูงแล้วก็มีอะไรนะดูเอาละกันดูเพลินๆ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของเขมรต่อ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำอะไรในเขมรนี่มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะเขามีมานานแล้วไม่ได้แก้ไขไม่ได้พยายามด้วย สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ปัจจุบันมาดูเลวร้ายกว่าเดิมก็คือ ช่องว่างระหว่างการเมืองกับชนบทเนี่ยแหละที่มันกว้างมากๆครับ แม้ว่ารัฐบาลเขาจะอ้างนะว่าทุ่มงบประมาณจำนวนนึงในการสร้างห้องน้ำสาธารณะในเขตเมืองแต่ทีนี้จากที่นักท่องเที่ยวเข้าไปมันก็ยังหายากอยู่เลยมันหาแทบไม่ได้ จำนวนที่มีอยู่มันไม่ได้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน อย่างในกลุ่มพนมเปญเนี่ยนะ เมืองหลวงเนี่ยจะมีประชากรประมาณ 2,300,000 คนครับ แต่ห้องน้ำสาธารณะมีอยู่ไม่ถึง60แห่งอันนี้ตามข้อมูลขององค์กรท้องถิ่นของเขมรเลย นั่นมันหมายความว่าห้องน้ำห้องหนึ่งนะต้องรองรับ คนประมาณ 38,000 คนในแต่ละวันนะ ถ้าจะเฉลี่ยให้ได้ใช้ครบทุกคนนี้ต้องคนละประมาณกี่วินาที ตัวเลขนี้มันดูแย่ไหมมันสะท้อนได้เห็นเลยว่าทำไมถนนแล้วก็ตรอกซอกซอยถึงยังมีกลิ่นแบบนี้อยู่ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ากลิ่นแบบไหนนึกถึงแบบว่ากลิ่นส้วมแตกนะทั่วเมืองพนมเปญนี่แค่ในพนมเปญนะในตัวเมืองที่เขามีการจัดทำห้องน้ำสาธารณะ แล้วที่อื่นมันจะหนักขนาดไหน ยกตัวอย่างนะถ้าไม่ใช่ในตัวเมืองเป็นพื้นที่แบบชนบทเลยเขาบอกว่ามันเลวร้ายยิ่งกว่าครับหลายหมู่บ้านไม่ได้มีระบบน้ำประปาแล้วก็ไม่ได้มีระบบสุขาแบบถาวรก็คือไม่มีห้องน้ำสาธารณะนั่นแหละ ชาวบ้านหลายคนเขาก็ ขับถ่ายตามข้างทางตามอะไรแบบนั้นริมแม่น้ำก็มี และที่ชาวบ้านต้องไปขับถ่ายตามริมแม่น้ำเพราะว่าเขาก็จะใช้น้ำตรงนั้นแหละล้าง เพราะว่าเขาไม่ได้มีระบบน้ำไงถึงได้ไปข้างแม่น้ำโอ้โหมันแย่มากเลย เขาบอกทางรัฐบาลบอกว่าไม่มีงบประมาณในการสร้างห้องน้ำส่วนตัวให้เอาไปใช้ในเมืองหมดแล้ว ขนาดว่าสร้างในเมืองหมดแล้วนะยังไม่ถึง60ห้องเลยนี่ข้อมูลปัจจุบันนี้เลยนะ ทีนี้อีกเรื่องนึงก็จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับขนาดพวกชาวบ้านพวกคนในเมืองยังขนาดนั้นทีนี้ในโรงเรียนล่ะ โรงเรียนนี่จะขนาดไหน โรงเรียนนี่ก็โคตรหนักหน่วงอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าในโรงเรียนนี่ก็มีเด็กนักเรียนเข้าไปรวมกันเยอะถึงแม้ว่าจะเรียนกันแค่วันละ 2-3 ชั่วโมงอะไรแบบนั้นแต่ว่าก็เป็นการรวมกันอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วในบ้านของเด็กแต่ละคนบางทีก็ไม่ได้มีห้องน้ำส่วนตัวนะก็มาอาศัยเข้าที่โรงเรียนก็มี พอเข้าที่โรงเรียนก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำไม่ค่อยมีเยอะอีกเราจะใช้อะไรล้างแล้วก็อย่าใช้ล้างกันเยอะนะเพราะว่าน้ำก็ไม่ได้ไหลตลอดน้ำที่ไหลมาโรงเรียนก็ต้องเสียตังค์โอ้เยอะแยะปัญหาแบบมากมายครับ ก็แนวคิดทั่วโลกแบบปกติแบบตรรกะที่เข้าใจกันได้ง่ายๆเลยนะก็คือที่ไหนมีน้ำเยอะที่นั่นสะอาด เพราะว่าน้ำก็ใช้ชำระสิ่งต่างๆนานามากมายใช่ไหมยิ่งอยู่ติดทะเลอยู่ติดแม่น้ำขนาดใหญ่อะไรแบบนี้ แล้วประเทศไทยเนี่ยหลายๆประเทศเขามองว่าประเทศไทยเป็นประเทศแห่งน้ำนะเพราะว่าเทศกาลอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนี่ก็จะเยอะมาก น้ำนั่นน้ำนี่น้ำกินน้ำใช้น้ำดื่มหลากหลายเลยครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำแล้วก็เทศกาลที่เกี่ยวกับน้ำก็นี่ไงเราถึงจัดเทศกาลสงกรานต์กันได้ไงเพราะว่าเรามีน้ำไว้เล่นแต่เขมรที่ขาดแคลนน้ำจะอ้างว่าเทศกาลการเล่นน้ำมีในเขมรตั้งนานแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงคุณเอาน้ำที่ไหนมาเล่น เพราะว่าเทศกาลเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าภูมิประเทศของคุณนะมันเกี่ยวข้องกับอะไร หรือถ้าจะทำเทศกาลปามะเขือเทศใส่กันแบบต่างประเทศเนี่ยเราทำได้ไหมมะเขือเทศเรามีเยอะขนาดนั้นไหมมันก็ทำไม่ได้แล้วเรื่องนี้มันรุนแรงมากครับในเขมรก็ต้องทำเป็น2ตอนนะอันนี้คลิปนี้คือตอนแรกเดี๋ยวตอนต่อไปจะเกี่ยวกับเรื่องในโรงเรียนแล้วก็ที่อื่นๆด้วยก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ